สวัสดีค่ะพบกับแจง MG Chaiyaphum พบกับแจงพบกับโปรดีจาก MG Chaiyaphum ค่ะ โปรโมชั่นมีนานี้นะคะ แนะนำเป็น MG ZS นะคะ SUV ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ตัวนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ สี่พันเก้าร้อย บาท หรือเลือกรับนะคะ ช่วยผ่อน สามพัน บาทนาน สิบ เดือน และสามารถเข้ามาชมบูธที่โรบินสันได้นะคะ เราจัดงานวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นี้นะคะ ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ชัยภูมิ พบกับโปรโมชั่นดีๆ ลดหลายรุ่นหลายราคาเลยค่ะ สอบถามโปรโมชั่นรุ่นอื่นได้ที่เพจ MG Chaiyaphum หรือโทร ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ตามเบอร์โทรข้างล่างเลยค่ะ แล้วมาพบกันนะคะ บ๊ายบาย
ชอบผอมๆอ่ะเราคงไม่มีสิทธิ์ แต่ถ้าชอบแบบตุ่มบังไม่มิดอ่ะมาสะกิดเราได้นะ